วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเส้นทางที่เราเคยแบบได้มาลองรถกันรอบที่แล้วนะครับผม คือวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปชิวๆนะครับพอดี กำลังจะขี่ไปส่งพี่ที่ทำงานด้วยนะครับพอดีพี่เขาไม่น่าจะมีรถกลับนะครับพอดีมันดึกแล้วแหละ โอเคนะผมตอนนี้เราก็ได้เติมน้ำมันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมไม่ได้เติมนะครับเฟรมเฟอร์เติมคนเดียวต้องบอกเลยว่าการที่แบบได้มาขี่รถรับลมเย็นๆยามที่แบบว่าเพิ่งทำงานเสร็จเนี่ยมันก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ใครเอาถุงอะไรมาทิ้งบนนี้วะเดี๋ยวก็ลื่น โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวใจที่มีหัวใจรักรถสองล้อกันทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม BOM ZEED นะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเส้นทางที่เราเคยแบบได้มาลองรถกันรอบที่แล้วนะครับผม คือวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปชิวๆนะครับพอดี กำลังจะขี่ไปส่งพี่ที่ทำงานด้วยนะครับพอดีพี่เขาไม่น่าจะมีรถกลับนะครับพอดีมันดึกแล้วแหละ ผมก็เฟรมเฟอร์นะครับก็เลยจะ ไปส่งพี่เขาที่ม.กรุงเทพนะครับแถวๆม.กรุงเทพ ก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับถ้ามืดไม่มืดน้องๆก็ลองย้อนไปดูคลิปที่แล้วนะครับโคตรมืดเลย ก็แบบอยากจะแบบมาพยายามจะมาทำคลิปอุ้ยหลุม อยากจะมาทำคลิปให้น้องๆได้ดูนะครับผมพอดีแบบไม่ค่อยได้มีเวลาอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสแล้วได้ออกมาทำคลิปให้น้องๆดูนะเพิ่งเลิกงานด้วยแหละบอกเลย ดูเวลาที่หน้าไมค์ครับ 5 ทุ่มจะครึ่งแล้วเพิ่งเลิกงานครับผม แล้วก็อีกอย่างนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สงสัยก็ ว่าทำไมพี่ป๋อมไม่ค่อยทำคลิปทำอะไรก็จริงๆก็มันอยากทำนะครับแต่มันไม่มีคอนเทนต์ให้ทำนะครับผมคือแค่เวลาทำงานอย่างเดียวพี่ก็เหนื่อยแล้ว อาจจะแบบมาอาทิตย์ละคลิปบ้าง2 อาทิตย์คลิปบ้างนี้ก็ต้องขออภัยน้องๆด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่แบบอยากดูคลิปของพี่นะครับผมก็ พยายามจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมก็ วันนี้ก็ได้ออกมาทำให้ดูแล้วก็เป็นคลิปขี่รถเล่นชิวๆนะครับผมกลางคืน นี่ บรรยากาศของ ในเมืองของปทุมนะครับผมก็กลางคืนก็จะเป็นประมาณนี้ ยังว่าแหละครับโควิดก็ไม่มีใครอยากจะไปไหนกลางคืนนะครับเขาไม่ให้ออกไปไหน เอาแต่ว่าเฟรมเฟอร์ไปไหนแล้ว เฟรมอยู่ข้างหลังนะครับผม ขี่รถเล่นบรรยากาศกลางคืนนี้มันเย็นซะเหลือเกิน ตรงนี้เหรอพี่ นี่เหรอโอเค โอเคครับตอนนี้เราก็แวะมาส่งพี่เขาแล้ว แล้วพี่อยู่ตรงไหนเนี่ย พี่อยู่ตรงไหน
ตรงนั้นเลยของวัดตายาย
อ๋อเข้าไปตรงนู้นเหรออ๋อโอเคพี่ ครับเจอกันพรุ่งนี้พี่ ฮะ ฮะ ตรงไหน อ๋อไปดิ โอเคครับ โอเคครับเราก็ส่งพี่เขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันพาเฟเฟอร์ไปเติมน้ำมันนะครับ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> นะครับนานๆได้ออกมายังว่าแหละครับผมเดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันกันสักครู่หนึ่งนะครับ นี่เข้าบางจากนะครับผมแต่พี่ไม่เติมนะครับน้ำมันพี่พอมีอยู่เพราะมาแค่นี้ไม่ได้มาไกลมาก เราแวะเข้าไปกับเฟรมเฟอร์กันดีกว่า เอ้ย X-Max อยากโดนเสิร์ฟอ่ะลูกพี่ เติมน้ำมันสักครู่ โอ้ ปั๊มนี้นะมาถ่ายคลิปเล่นซะเหลือเกิน เฮ้ย เหมาะกับการถ่ายรูปมากเลยนะปั๊มเนี่ย โอเคครับเดี๋ยว รอเฟรมเฟอร์เติมน้ำมันเสร็จสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเจอกัน
2,000 years later.
โอเคนะผมตอนนี้เราก็ได้เติมน้ำมันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมไม่ได้เติมนะครับเฟรมเฟอร์เติมคนเดียว ครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็ เดี๋ยวเราก็จะทำการขี่รถย้อนศรไปนิดนึงนะครับผม การขี่รถย้อนศรนี่ก็ไม่ดีนะครับผมก็ถ้าเกิดจะย้อนศรก็ต้องย้อนศร แบบระมัดระวังนะครับผม อาจจะโดนรถชนเข้าให้ได้นะครับผม พูดเรื่องกูวะพูดก็ไม่รู้เรื่องนี้ ถนน เดี๋ยวเราจะย้อนศรไปขึ้นสะพานเพื่อยูเทิร์นใกล้ๆนะครับผม ถ้าเกิดสมมุติเราไปยูเทิร์นตรงที่ ตรงไหนนะตรงที่เราไปทำคลิปเมื่อคลิปก่อนหน้านั้นนะครับที่พี่ไปลองรถที่บางเชียกุดวิ่งได้100เกือบ105นะครับผมก็ อันนั้นมันก็จะไกลไปหน่อยนะครับผมเราก็ประหยัดน้ำมันนะครับเพื่อย้อนศร เพื่อจะมายูเทิร์นตรงนี้ดีกว่าเราจะได้วนกลับไป เพื่อจะได้เข้าบ้านนอนไวๆนะครับผมพรุ่งนี้ได้ตื่นไปทำงานต่อนะครับผม ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดน้องๆแบบว่าอยากดูคลิปพี่เรื่อยนี่ อาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่า หนึ่งเลยคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับผมแล้วก็ อย่างที่สองนี่ก็แบบว่า จะบอกไงก็คือเวลาทำคลิปมันน้อยนะครับผมก็ พี่จะบอกไงอะก็จริงๆพี่ก็อยากแบบว่ารอไปทำคลิปทีเดียวตอนที่พี่อาจจะกลับไปอยู่บ้านนะครับผมแล้วก็น้องๆจะได้ดูคลิป ที่พี่ทำรถแบบเต็มระบบนะครับผมก็ ตอนนี้พี่กำลังเก็บทุนอยู่นะครับเพื่ออาจจะไปทำธุรกิจส่วนตัวที่บ้านนะครับผมอาจจะเป็นธุรกิจอะไรน้องๆก็รอติดตามกันเอานะครับผมก็ มัน เป็นธุรกิจที่แบบว่าเกี่ยวกับรถนี่แหละเดี๋ยวน้องๆก็รอติดตามกันนะครับผม ต้องบอกเลยว่าโอ้กว่าจะได้เก็บเงินได้แต่ละเดือนนี่เหนื่อยมากครับผม เนี่ยเหมือนก็ตอนที่พี่เก็บรถออกบักเขี้ยวกุดเหมือนกันนะครับคือตอนนั้นเก็บหลายเดือนมากครับ ก็อยากได้ตั้งแต่ต้นปีแต่เพิ่งมาได้สิ้นปีครับผมก็เกือบปีครับที่เก็บเงินซื้อบักเขี้ยวกุด นี่เราถึงสะพานแล้วตรงนี้ ไม่ใช่สะพานดิถึงยูเทิร์นนะครับผม เฟรมเฟอร์วนละ ยูเทิร์นตรงนี้กันนะครับผม ยูเทิร์นขึ้นไปเลยอู้ด เดี๋ยวขากลับเราจะลองสักหน่อยนะครับว่ารถเราจะวิ่งเท่าไหร่ถ้าทางพอได้นะ เราจะลองสักหน่อยเพราะรอบที่แล้วที่เรามากัน จัดไป145หน้าไมล์นะครับผมแต่ GPS นี่ไม่รู้นะครับเพราะว่าไม่ได้จับ GPS นะครับผมรอบนี้เราจะลองดูกัน แต่ถ้าสมมติ GPS ใน GoPro ขึ้นเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูนะครับน้องๆมันก็ต้องรอดูอีกทีเพราะว่า GPS GoPro ในคลิปตอนที่พี่เอา LED ไปขี่มันก็ขึ้นนะแต่ GPS แม่งมั่วพี่เลยไม่เอาขึ้นนะครับผม ขากลับเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเฟรมเฟอร์จะเล่นหรือเปล่านะเฟรมเฟอร์เล่นแล้วก็เอาด้วยเลย เฮ้ยเฟรมเฟอร์เหมือนจะเล่นว่ะเฮ้ย เฟรมเฟอร์เล่นเราก็จะใส่กันสักหน่อยนะครับผม โอ้ถนนคิดว่าขี่ม้า เฮ้ยเฟรมเฟอร์เอาว่า ไปแล้วไปแล้วขออภัยในเสียงลมด้วยนะครับลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับกลางคืน นี่บอกเลยว่าถนนโล่งมาก แต่ก็ต้องขี่รถด้วยความระมัดระวังนะครับผมกลางคืนมันมืดมันมองไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับบางที โอ้ M slash slash ไปแล้ว สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่ เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่นะบุ้ยเฟรมเฟอร์ไปแล้วปะ มีรถเปล่ามีรถเปล่าไม่มีแล้วก็ไปดีครับ ไปดิ ไปดิ เฟรมเฟอร์เอาอยู่นะ ผมบอกเลยว่าบักเยอะกดของพี่นี่ก็แบบไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเดิมๆอ่ะ แต่จริงๆก็แบบอยากมีท่อสักใบนะข้าง open สักนิดนึงอะไรเอาแบบแค่ข้างนะครับผม อาจจะแบบ160อะไรเงี้ยโอ้โห โม้เงี้ยไม่มีตังค์ทำหรอกครับ เดี๋ยวก็ตอนนี้พี่ก็มีโปรแกรมที่แบบว่าจะแต่งบักเขี้ยวกุดอยู่นะครับก็ต้องรอติดตามชมนะครับผม โอ้เดี๋ยวเราเปิดวาร์ปกันไปเจอตอนที่เป็นทาง ยูเทิร์นกลับมาทางเข้าห้องพี่ดีกว่าเนาะโอเคเจอกัน โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงสะพานยูเทิร์นกันแล้วนะครับผมนะเป็นทางเดียวกันกับตอนที่พี่มาทำคลิปที่แล้วนะครับผม นี่โอ้โห ต้องบอกเลยว่าการที่แบบได้มาขี่รถรับลมเย็นๆยามที่แบบว่าเพิ่งทำงานเสร็จเนี่ยมันก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ใครเอาถุงอะไรมาทิ้งบนนี้วะเดี๋ยวก็ลื่น อุบัติเหตุนี่เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับผมเวลาขี่รถเราก็ควรระมัดระวังด้วยนะครับโดยเฉพาะกลางคืน เนี่ยมันมองเห็นอะไรยากนะถ้าเกิดยิ่งถ้ารถ ไฟรถเราไม่แจ่มเนี่ยถ้าเกิดเรามองไม่เห็นนี่โอกาสเกิดอุบัติเหตุนี่สูงมากครับผม นี่แบนโค้งนิดนึงแบนโค้งไปนิดนึงอ่ะ อันนี้พี่นั่งตรงๆนะครับแต่รถเอียงไปไง คือแบบแบนโค้งนี่พี่ก็พอได้อยู่นะแต่ถ้าแบนโค้งไวๆอาจจะคลุ่มได้นะครับผม นี่ตอนนี้เราก็มาถึงทาง ที่จะกลับไปหอพักของเราแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็พี่ก็จะเข้าไปเซเว่นอีกนะครับไปเอาของดีเอาไว้ที่ร้านก่อนนะครับยังไม่ได้เอามาด้วย เฮ้ยเฟเฟอร์ไปแล้วป่ะเฟอร์ไปแล้ว บักเชกูตามหน่อยครับบักเชกูตามหน่อยฮะ ถนนโล่งมาก โอ้ย <laughs> อะไรขนาดนั้นวะเนี่ย ไปแล้วครับโอ้โหขี่เร็วๆแป๊บเดียวก็จะถึงแล้ว นี่แหละครับข้อเสียของการรถแรงอ่ะมันก็ไม่ดีไงนะครับเวลาทางระยะไกลๆเราขี่แป๊บเดียวก็ถึงเนี่ยถึงแล้ว โอเคนะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เวลาพี่ลงคลิปน้องๆจะได้มาคอมเมนต์แล้วก็กดถูกใจให้พี่เป็นคนแรกนะครับผมสำหรับพี่นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวัยรุ่นอย่าลืมไปติดตาม Facebook บอมด้วยล่ะโอเคเจอกันคลิปใหม่ครับผมคลิปหน้านะครับวัยรุ่นเฮ้ย ลูกพี่ย้อนสอนมาอย่างนี้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุรอบ ครับเจอกันครับผม